ครับ สวัสดีครับ ก็มาดูนะฮะที่ครูตรวจสอบ อย่างเช่นสไลด์ตัวนี้มันก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ การออกแบบพวกภาพแบนเนอร์ตัวนี้ก็ตัวหนังสือก็ทับซ้อนกันนะครับ เราต้องดูตัวอย่างคือฟอนต์ก็ใช้ไม่ได้ตัวนี้คือมันไม่เป็นมาตรฐานนะครับตัวนี้ก็ไม่สวยรูป คือต้องดูตัวอย่างนะครับพวก Lazada Shopee นะครับที่มันก็มีภาพที่มันสวยๆเยอะแยะนะครับ คือให้ดูที่ว่าเป็นที่เขาออกแบบของจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าเราคิดว่าแบบนี้แล้วมันจะได้นะครับอย่างเช่น Lazada อย่างนี้เนาะ ดูขนาดตัวหนังสือเขาจะคมนะครับ ภาพก็คมเห็นไหมครับตัวหนังสือคมเป๊ะๆเลยนะครับ คือเราต้องดูข้อมูลตรงนี้เวลาออกแบบก็แก้ไขนะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ ตัวหมวดหมู่นี้ถ้าเราวางภาพไม่เป็นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ก็ตัดภาพออก ตัว footer ตัวนี้ก็เปลี่ยนคำอันนี้เป็นวิธีการชำระเงิน อันนี้เป็นช่องทางการจัดส่งสินค้าก็ได้ อันนี้เป็นติดต่อนะครับหรือว่าวิธีการชำระเงินเนี่ยไอ้รูปที่ทางกรรมการเขาให้มาเนาะตรงนี้เนาะมันก็มีแบงก์อยู่ตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นตัวนี้วิธีการชำระเงินเราก็เอารูปโลโก้แบงก์ธนาคารต่างๆ 1 2 3 4 6 ตัวนี้ก็มาโชว์ก็ได้นะเช่นจะเอาธนาคารกรุงเทพขึ้นก่อนนะครับก็มาที่ไฟล์ footer นะไฟล์ footer อันนี้วิธีการชำระเงินใช่ไหมฮะอันนี้ขึ้นต้นบรรทัดใหม่โอเคมานี่เอาภาพมาใส่ทางไงก็ img ใช่ไหม img img s r ชึบ enter ใช่ไหมจากนั้นก็ภาพอยู่ไหนครับดูที่แบงค์ใช่ไหม bank slash ภาพแรกเป็นบางกอกใช่ไหมครับบางกอก .jpg แล้วทีนี้เราก็กำหนดความกว้างความสูงนะครับ อย่างเช่นภาพที่เขาให้มาตัวนี้ธนาคารกรุงเทพเนี่ยเอาเมาส์มาคลิกดูนะครับตอนนี้มันเท่าไหร่ dimension 226แสดงว่ากว้าง226สูง223เนาะกว้าง226ถ้าเราเอาเต็มขนาดเลยเนาะตัวนี้ วิดฮะ 226 ใช่ไหมครับ 226 เซฟ นี่คือเต็มขนาด แล้วก็มาลงมาดูปุ๊บ ผิดตรงไหนครับ วิธีการชำระเงิน บางกอก .jpg นั่นคืออะไรครับ บางกอก อ๋อ เป็น PNG ครับ ไม่ใช่ JPG นะ ตัวนี้เป็น PNG ใช่ไหมครับ เซฟ ทำไมไม่มาครับ แสดงว่าพิมพ์ผิดนะ อยู่ที่แบงค์ BANK แล้วก็บาง Bangkok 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 โอ มีตัว G ครับ เซฟใช่ไหมครับ ชุบมา อันนี้คือภาพเต็มนะ <coughs> เพราะฉะนั้นถ้าขนาด 226 ภาพประมาณเนี้ย เราก็ ทีนี้เราต้องกะเอา หรือเอา 30 นะ กว้าง 30 หน่วยเป็นพิกเซลอยู่แล้วครับ 30 ปั๊บ 30 ก็จะประมาณนี้นะ แสดงว่าไม่ต้องขึ้นต้นบรรทัดใหม่กันแล้วตัวนี้นะ แล้วก็จะโชว์ตัวนี้เลยปึ๊บ อันนี้ก็ไม่ต้องขึ้นต้นนะ ให้เป็นแบบนี้นะครับ เซฟ 30 เล็กไปนะ เอาสัก 40 35 นะครับ อันนี้ก็ได้รูปหนึ่งแล้วปึ๊บนะ ต่อไปก็รูปที่สองนะครับ รูปที่สาม ที่ว่าเราจะเอาสักสามรูปเนาะ สามภาพ หกภาพก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเอาเป็น KBank นะครับ ตัวนี้ก็เป็น kbank.png ก็ KBAN KBank นะครับ เอาขนาดเท่ากัน แล้วก็ KTB ตัวนี้ KTB นะครับ ได้แล้ว เซฟปุ๊บนะ ก็จะมาสามธนาคารทีละ <coughs> ก็ดูก่อนครับ ถ้าจะเอาสามธนาคารนี้ก่อนนะ เวลาช่องทางการชำระเงินพวกเนี่ย เราก็ต้องมากำหนดว่าเราจะชำระผ่านสามธนาคารนี้นะครับ โดยสุ่มหมายเลขสมมุตินะครับ หมายเลขบัญชีขึ้นมา ธนาคารกรุงเทพ กสิกรไทย ธนาคารกรุงไทยตัวเนี้ย แล้วก็บอกวิธีการชำระเงินนะ ก็สร้างเพจขึ้นมาตัวหนึ่ง ก็บอกว่าส่งชำระผ่านสามธนาคารนี้นะ แล้วช่องทางการจัดส่งสินค้า ทีนี้เราก็จะส่งทางไปรษณีย์ ส่งทางเคอรี่ไปแล้ว ก็เอาภาพมาใส่เหมือนเดิมครับ ดูภาพที่เขาให้มาใช่ไหม ก็อันนี้เช็คพัสดุที่นี่เนาะ เคอรี่แท็กตัวนี้ นามสกุลอะไรครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ ปึ๊บ ถ้ากลัวพิมพ์ผิดเรา rename เลยปึ๊บนะ Ferry Packing ตัวนี้นะครับเป็น PNG ขนาด 300 ใช่ไหม ตัวนี้ช่องทางการจัดส่งตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ขึ้นต้นบรรทัดใหม่เนาะ ก็เหมือนเดิมครับ img นะ src ใช่ไหมครับ อยู่ที่ image img slash วางครับแล้วก็ .png นะ รูปก็จะมาทีนี้กำหนดความกว้างตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ไปฮะ ตัวนี้เอาสัก 40 นะครับ เซฟ ก็ได้แล้วหนึ่งอันละนะครับ ทีนี้ก็ มาดูภาพที่สองนะเราจะใส่อะไรครับ ภาพที่สองดูตัวนี้อาจจะเป็น แท็กตัวนี้ อันนี้ผ่านทางไปรษณีย์นะครับ Ctrl C นะปึ๊บ ลบตัวนี้ออกปึ๊บ อันนี้มีสองภาพนะครับหนึ่งปึ๊บเนาะ BR ตัวนี้ลงมาก่อนครับปึ๊บปึ๊บ เพราะฉะนั้น <coughs> ตัวนี้ต้อง BR ก่อนครับ BR ลงมาแล้วนะครับ รูปไม่เห็นเนาะ คลิกกันเลยครับ อ๋อตัวนี้ไม่ใช่ image นะครับตัวนี้อยู่ที่ bank BANK ครับ เขากำลังหาเสียง NK ใช่ไหมครับปึ๊บเซฟปั๊บนะมาแล้วตัวนี้ เล็กไปไหมฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่าจะเล็กไป ตัวนี้เอาลงมาอีกครับ BR ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เอาสัก50นะ ตัวนี้เอา45นะเซฟชุบ แสดงว่าภาพไม่เท่ากันนะครับชุบ ลงมาตัวนี้ ตัวนี้เพิ่มอีกสัก60นะครับเซฟชุบ ทำไมภาพไม่เท่ากันใช่ว่าตัดขอบเราจะต้องไปแต่งค่าให้เท่ากันนะจะมีขอบสีขาวจะเป็น60ก็ยังเล็กอยู่นะ65เท่ากันนะปึ๊บ โอเคใกล้เคียงนะครับจะเอาใส่อีกไหม ใส่อีกมีรูปจัดส่งอีกนะครับ แท็กตัวนี้กับเฟอร์รี่มีสองอันสองอันก็เอาสองอันไปด้วยกันนะครับ วิธีการจัดส่งนะครับ ทีนี้ตัวสุดท้ายเนาะ ที่อยู่การติดต่อนะ นี่ถ้าดูว่าตัวไอ้ตัวเนี้ยเล็กไปไหม ช่องทางตัวนี้เล็กเนาะ ตัวนี้ใหญ่ ก็อาจจะเอาตัวนี้เอาเป็น H5 นะ นี่เราก็มาเพิ่มขนาดก็ได้ใส่ H นะฮะ H5 นะปึ๊บแล้วเอาตัวนี้มาวางที่ไป H5 ตัวนี้ใช่ไหมครับปึ๊บแล้วก็ติดต่อเหมือนกันครับ ติดต่อก็ใส่ H5 ปึ๊บ นะแล้วเอาติดต่อมาใส่นี่นะครับ ทีนี้ตัวหนังสือแถวบนนะเซฟปั๊บตัวหนังสือแถวบนก็จะเท่ากันครับ เห็นไหมครับจะเท่ากันแล้ว ลบตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้มันลงมาเยอะเกินไปนะ ตัวนี้ก็ลงมาเยอะเกินไป เซฟครับ ชึบ <coughs> นี่ก็มาจับตัวนี้ก็ลบอีกก็ได้นะครับ หลังจากติดต่อแล้ว ตัวนี้มา ต่อ BR เท่ากันไหม ทีนี้พอติดต่อตัวนี้เราอาจจะใส่ เรียกว่าใส่อะไรครับ ใส่ตัว grid picon นะครับ ที่เป็นรูปพวกนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ถือว่าไม่ขึ้นต้นบรรทัดใหม่นะ คำว่าวิทยาการที่พลทองเนี่ยจะใส่ picon ตัวนี้เราจะไม่ต้องมาใส่คลาสตัวนี้ครับคลาสปึ๊บนะ พิมพ์ gl มาละไอ้ชื่อ gl มาแล้วทีนี้เราเนี่ยอันนี้เป็น adjust นะสมมติ คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะเดาเอาว่าอันนี้ adjust ถ้ามันเกี่ยวกับตำแหน่งตัวนี้เป็น home หรือเป็นอะไรเป็น main map นะ map อย่างนี้เนาะเนี่ยมันให้ map maker อย่างเงี้ยครับปึ๊บก็ได้นะครับ อันนี้คือการสุ่มหรือการเดา ว่าเราจะใส่อะไรนะเราก็มาดูปั๊บ <coughs> เห็นไหมครับก็จะเป็น map maker ตัวนี้ วิธีการที่เราติดต่อ โอเค วิธีการที่เราตัวเล็กก็ให้มันตัวใหญ่ก็ใส่ B ถ้าใส่ B ตัวหนานะ B ตัวหนาปึ๊บ เพราะว่าตอนแรกเราใส่ strong แล้วทีเนี้ย เราเอาคลาสตัวนี้มาใส่แล้วมันจะตัด strong ทิ้งเนาะทำให้ตัวเล็ก ปึ๊บการที่ของตัวใหญ่แล้วนะครับ อันนี้คือใส่ B ถ้าจะให้ใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มเป็น H H H2 H3 H2 H3 พวกนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็คือครับ save อันนี้คือการตกแต่ง footer นะครับ ก็ได้ละใส่รูปอะไรแล้วก็จัดให้สวยให้เท่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ลองทำ footer ตัวนี้ แล้ว footer ตัวนี้เราอาจจะใช้ทั้งในห้องแอดมินก็ได้ ก็เสร็จก็ก๊อปไปไว้ที่ห้องแอดมินได้อีกทีหนึ่งก็ได้ครับ อันนี้เอาทำใหม่นะครับแบนเนอร์ตัวนี้